โอเคคำถามนี้เป็นของพี่ตั้มนะครับสถิตวัฒนานะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องของบันไดเนาะว่าเอ่อบันไดแบบนี้แก้ไขยังไงนะครับบันไดแบบนี้น่าจะเป็นบันไดลักษณะของ Precast นะผมสังเกตจากตรงบริเวณที่เป็น connector ของบันไดระหว่างชั้นนะฮะนะครับมันมันมีลักษณะเป็นเหมือนกับตัวบ่าที่รับกับคาน Precast นะครับเพราะฉะนั้นบันไดตัวนี้มันเป็น Precast นะอาจจะมองกันตรงๆก่อนนะครับแล้วก็ concept ของบันไดเนี่ยไม่น่าใช่แบบนี้นะครับบันไดมันน่าจะต้องเป็น monolithic หรือเปล่านะครับแล้วก็ไปจบที่หน้าคานเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวทำความเข้าใจ concept บันไดกันนิดนึงก่อนนะครับแล้วผมผมคิดว่าแก้แก้ได้อยู่แล้วนะลดลดระดับขั้นบันไดก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่าเดี๋ยวผมลองปรับระดับบันไดให้เห็นง่ายๆใน Revit ก่อนแล้วกันนะครับเนาะขออนุญาตเอ่อโอเคนะครับตอนนี้อ่าถ้าดูจาก ทรี ดี เนี่ยจะเห็นมีเลเวลสองเลเวลนะผมจะปรับเลเวลให้เห็นง่ายๆก่อนนะครับทำพื้นของชั้นล่างทิ้งไว้ให้ดูก่อนเนาะแล้วก็เป็นพื้นชั้นสองนะครับอีกชั้นหนึ่งเราจะได้ทำบันไดให้ดูเราต้องเข้าใจ concept บันไดก่อนนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวเราทำงงมากๆเลยนะครับผมทำเป็นเหมือนกับบ่ามารับบันไดไม่ว่าจะชานพักแบบเป็นการขึ้นแบบเหมือนกับซิกแซกนะครับหรือว่าขึ้นแบบไฟขึ้นไฟลงที่มีสอง step หรือจะเป็นไฟเดียวก็แล้วแต่นะคือวิธีการขึ้นบันไดเนี่ยมันจะมีหลักการง่ายๆเลยครับก็คือเราก็ต้องเข้าใจ concept ของมันก่อนนะครับบันไดเนี่ยโดยปกติเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะให้บันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจมติดกับคานนะครับนะหมายความว่าอะไรอ่าเดี๋ยวผมต้องเรียกแปลนวิวของคานขึ้นมาก่อนนะครับเอ่อเช่นถ้าผมจะเขียนบันไดขึ้นมาเนี่ยบันไดขั้นสุดท้ายที่มันไปจบตรงบริเวณชั้นที่สองนะฮะมันจะต้องเรียกว่าง่ายๆเลยคือมันจะต้องอยู่เตี้ยกว่าระดับพื้นของชั้นสองนะครับมันจะไม่ได้ชนแบบที่พี่ตั้มทำตรงนี้นะครับการเคลียร์บันไดในรูปแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้การฝากโครงสร้างของตัวเหล็กเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วนะเพียงแต่ว่าการเคลียร์ระดับของบันไดเนี่ยถ้าถ้าเราเคลียร์ floor to floor แล้วขั้นสุดท้ายมันจะต้องเป็นหน้าคานของพื้นเนี่ยนะครับในหลักการมันเป็นแบบนั้นนะฮะเออเดี๋ยวผม ทำให้ดูเลยนะครับ สมมติว่าผมใช้บันได นะครับที่ set level ตั้งแต่ชั้นสองไปจนถึง ชั้นหนึ่งไปถึงชั้นสองแล้วกันง่ายๆ นะครับ floor to floor ศูนย์ศูนย์เลยนะนะครับเห็นไหมมันจะคำนวณ decel ทันทีเลยครับยี่สิบสองขั้นเนาะ ผม ใช้ไฟเดินแบบง่ายๆนะฮะตรงๆเลย ถูกไหม alignment นะครับ ถูกไหม จากนั้นแล้วผมเช็ค ทรี ดี นิดนึงนะครับว่าบันไดมันวางตรงแหน่งตรงหรือไม่นะครับ บันไดตรงนะครับเห็นไหมมันจะต้องเตี้ยกว่าขั้น พื้นอะตัวทีมันจะต้องเตี้ยกว่าพื้นของของ floor to floor นะครับเนาะและระยะมันจะได้เท่ากับบันไดพอดีเลยนี่คือระยะที่มันเคลียร์ลงตัวจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยถ้าเราปรับเป็น monolithic นะผมกด finish ก่อนนะ ผมปรับบันได ชุดนี้เป็น monolithic นะครับก็คือเป็นบันไดหล่อคอนกรีต เห็นไหมขั้นมันจะหายลงไปนะครับ ขั้นมันจะหายลงไปนะฮะ คราวนี้ บางที่ก็จะเน้นบันไดชนข้างบนเลยนะครับคือชนไปถึงฟอร์ข้างบนเลยแต่จริงๆแล้วการเผื่อขั้นแบบนี้มันถูกต้องแล้วนะนะครับ เพราะเวลาเราเติมคานลงไปที่งานมันจะพอดีครับเนาะหน้าบันไดมันจะไปจบพอดี ผมเติมคานเป็นคอสลอแล้วกันนะครับ ผมลองเติมหน้าคานง่ายๆนะครับและให้หน้าคานเนี่ย เนี่ยจบ อยู่หน้าพื้นพอดีนะครับเวลาเราดู ทรี ดี เราจะเห็นว่าหน้าคานตัวนี้เนี่ย มันก็จะเริ่มรับกับตัวงานเนาะพื้นความหนาเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเพราะนั้นคานเนี่ยจะต้อง drop ลงไป ตรงเอ่อ offset value นะครับ drop ลงไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลองดูครับ กดลบนะโทษที enter apply ครับ เห็นไหมครับหน้าคานจะรับกับบันไดพอดีเลยนะครับถ้ากับบริเวณตรงนี้เนี่ยพอก้าวขึ้นข้างบนปุ๊บโครงสร้างฝากอาคารเนี่ยมันก็จะเดินขึ้นชั้น ก็คือประหยัดขั้นบันไดไปอีกหนึ่งขั้นนะว่าง่ายๆนะครับไม่งั้นเราจะต้อง ลดขั้นบันไดลงไปให้เท่ายี่สิบสองขั้นเลย นะครับ อันนี้มันจะเชิด นะ ไปถึงตรงบริเวณแนวหน้าคานข้างบนมันเกลี่ยนะครับแต่แต่บันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะจะไม่โอเคละมันจะไม่ลงละยกเว้นว่าเราจะทอนลงไปก็คือลบไปอีกหนึ่งขั้น บันไดนั้นชันขึ้นแน่นอนครับแต่ว่า floor to floor มันจะชนพอดี แต่วิธีการชนแบบนี้ หน้าขั้นบันไดมันชนกับพื้นไงซึ่งมันจะฝากโครงสร้างเหล็กอะไรค่อนข้างลำบากนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะแนะนำว่าให้จบแบบ ตาม ดี เซอร์ ของเขาเลยครับนะ ง่ายกว่าเยอะนะครับ จบ ดี เซอร์ แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะโครงสร้างเหล็กเนี่ยมันจะฝากที่คานนะครับ ระดับขั้นเท่ากันไหมอ่ะ เรามาเช็คกันที่ section นะ ผมเอา section ตัดนะครับ เราวัด floor to floor ของขั้นสุดท้ายนะฮะ แล้วก็ขั้นบันไดแต่ละขั้น เห็นไหมว่ามันเกลี่ยเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ดีเซอร์เนี่ยมันดีไซน์ถูกแล้วนะครับ ที่ไม่ให้บันไดเนี่ยมันไปชนข้างบนนะนะครับ ถูกต้องแล้วนะ อันนั้นคือความถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกลี่ยระยะการเดินเนี่ยให้พอดีกับ floor to floor นะครับ เพื่อที่เวลาเราวางโครงสร้างของ rebar เนี่ยมันจะได้ฝากลงที่หน้าคานไม่ต้องผ่านพื้นนะนะครับ เพราะความเป็นจริงมันไม่ได้ผ่านพื้นเลยนะ มันฝากลงที่หน้าคานเลยนะครับเนาะโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ concept ตรงนี้นะครับ เวลาเราวางตัวบันไดมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ พยายามปรับให้ ดี เซอร์ มันตรงกับกับตัวงานนะ ดี เซอร์ number เท่าไหร่มันก็ต้องตรงกับ actual number นะครับ คือมันต้องตรงกันนี่คือความถูกต้องนะนะครับ คราวนี้มาถึงกรณีที่พี่ตั้มถามว่าถ้ากรณีแบบนี้บันไดมันเหมือนกับเขียนเป็น precast ทีละ flight ซึ่งผมไม่แนะนำให้ใช้แบบนี้นะ คือถ้าเขียนเนี่ยเขียนทีเดียวเลยครับ อย่างเช่นถ้าจะเขียนเป็นลักษณะของบันไดสอง step แบบนี้นะครับ และมีชั้นพักตรงกลางนะะผมจะเขียนอีกอันหนึ่งนะนะครับ ผมเลือกใช้บันไดเดิมนี่แหละนะเลือกใช้บันไดเดิมนี่แหละผมลบไปก่อนนะ จากนั้นเดี๋ยวผมเขียนใหม่นะครับ ผมเขียนด้วยการเลือกคำสั่งบันได component เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เขียนไฟล์แรกก่อนนะครับต้องการเขียนไฟล์แรก จริงๆแล้วอยากปรับบันไดให้เป็นเคลียร์ริมมากกว่านะครับเอาแล้วก็ดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม เนาะ ระยะ adjust ยัง adjust ได้อยู่นะ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เนาะ สามารถที่จะ adjust ได้ อย่างเส้นที่ห่างจากตรงบริเวณนี้นะครับ เราอยาก adjust ให้มันวิ่งเข้ามาเนี่ยก็ทำได้นะ สามารถทำได้ อ่า อย่างตรงบริเวณนี้นะครับ อาจจะต้องมีการปรับนิดนึงนะ เพราะว่าตัวบันไดมันไปไม่ไหวนะครับ ตัวบันไดมันไปไม่ไหวเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอิงไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ เอาล่ะนะ ตอนนี้เราได้ระยะทั้งหมดแล้วนะครับ ลอง finish ดูครับ ลอง finish ดูนะครับ ดู ทรี ดี นิดนึง ไฟมันขึ้นจากล่างขึ้นบนไหม ถ้าไม่ใช่นะครับ เราแก้ไขหน่อยเนาะ ชั้นที่หนึ่งไปถึงชั้นสองนะครับ อืม มัน เค ดี เซอร์ เรียบร้อยแล้วนะ นะครับ ตอนนี้มันปรับเป็น ยี่สิบสอง ขั้นนะ ซึ่ง ตัวของบันไดจริงๆมันไม่ได้วัดแบบนี้นะครับ แต่ตัวของบันไดเนี่ยมันต้องปรับเพิ่มอีกนิดนึง ผม edit stair นะครับ แล้วก็ดึง ให้ครบ ยี่สิบสอง ขั้นน่ะนะครับ ตอนนี้ครบหรือยัง ยี่สิบสอง ขั้น เช็คได้นะครับ เช็คได้ โดยการนับนี่แหละนะตอนนี้มันเป็น หนึ่งถึงสิบเอ็ด ใช่ไหมนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้อีกสองขั้นนะ เนาะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นลองกด finish ดูครับนะ ดูทีดี เห็นไหม บันไดอาจจะเลยไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปไปเกลี่ยมันนิดนึง เลือก alignment alignment ให้อยู่หน้าคานนะครับ จริงๆต้อง move บันไดออกไปก่อน ถูกไหมครับ พอ move ไปแล้วเนี่ย ค่อย alignment เข้ามาฮะ มันจะง่ายกว่า เนาะ นะครับ ดู section ได้เลย ไหมครับ ปรับบันไดเป็น monolithic เหมือนเดิม ดูบันไดด้วยนะครับ อันนี้มันบอก ยี่สิบเอ็ด นะงั้นเราปรับ ยี่สิบเอ็ด เห็นไหม บันไดก็จะไปจบที่จุดเดิมเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เนาะ เคลียร์ระยะ ปรับให้มันชันขึ้นนะ นะครับ เมตรเก้าสิบเท่ากัน เหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นระวังครับ ของจริงบันไดจะต้องไม่ไม่ชนกับ floor to floor นะฮะ บันไดต้องต้องเกลี่ยนะครับ ต้องเกลี่ยให้หน้าบันไดขั้นสุดท้ายเนี่ย อยู่ตรง area ของคานนะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานโครงสร้างได้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำงานเนาะ น่าจะ เก็ตนะครับ เพราะฉะนั้นบันไดมันจะกลายเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ยกเว้นว่า ยกเว้นว่าทางพี่ตั้มต้องการให้มันเป็น precast ก็เลือกให้มันเป็น precast ครับ ไม่จำเป็นต้องเขียนทีละชิ้นนะฮะ เลือก precast เลยนะครับ เห็นไหม มันก็จะตัดเป็นทีละชิ้นไปเลยนะฮะ เป็นชุดชั้นพัก ชุดบันไดขึ้นบันไดลงนะครับ คราวนี้ตัวของบันไดก็ต้องเอ่อปรับให้มันตรงกับ actual number นะครับ actual number เค ยี่สิบเอ็ด ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะ นะครับ มันก็จะปรับได้ลงตัวพอดีเลยนะ section เช็คกันอีกทีก็ได้ครับ เห็นไหมพอดีเป๊ะเหมือนเดิมนะครับ ตัวของหน้าบันไดก็จะฝากกับหน้าคานพอดีนะครับ โอเคเนาะสำหรับการปรับแก้ก็คือปรับตามที่ผมบอกนะครับ จริงๆเขียนใหม่ง่ายกว่านะพี่ตั้มผมแนะนำว่าเชียร์เลยครับ ลบและเขียนใหม่เหอะนะไอ้ตรงบันไดตรงนั้นเนาะเขียนให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเป็น component ชิ้นเดียวกันนะครับจะเป็น monolithic หรือ precast ก็เลือก option ตรงนี้ได้เลยครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาตอนใส่ rebar นะครับ ข้อสำคัญของการเช็คคือ deser number กับ actual number ต้องตรงกันนะ ถ้าตรงกันก็คือถูกต้องแน่นอนนะครับ เนาะโอเคนะครับสำหรับบันไดก็น่าจะประมาณนี้ครับ ขอบคุณพี่ตั้มนะครับสำหรับถามนี้ในห้อง Revit วี พี ครับ